ส่วนในเรื่องของข้อควรระวังในการผลิตเครื่องดื่มสุขภาพนะครับ ก็ต้องจำไว้เลยนะครับว่าการเลือกวัตถุดิบสำคัญมาก วัตถุดิบบางชนิดไม่เข้ากันนะครับ วัตถุดิบบางตัวเข้ากัน ธาตุร้อนธาตุเย็น วัตถุดิบบางตัวมีปริมาณน้ำที่มาก วัตถุดิบบางตัวมีปริมาณน้ำที่น้อย ก็ต้องเลือกให้เข้ากัน วิธีการเลือกไม่ยากครับ ก็เอาสองอย่างมาดมคู่กันทำเป็นน้ำลองใส่ในในแก้วช็อตหรือว่าแก้วเล็กๆลองผสมกันลองชิมดูว่ามันไปด้วยกันได้ไหม ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องทำแล้วครับ ไม่ต้องเปลืองเสียเวลาเสียของ เราลองแค่สกัดน้ำมาแค่อย่างละช็อตแล้วผสมกันแล้วลองชิมดู ถ้ามันไปด้วยกันได้ก็ค่อยเพิ่มเพิ่มความหวาน ค่อยมาเพิ่มความเปรี้ยวที่หลัง นี่คือการคิดสูตรเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็น Signature Drink หรือว่า Create Drink Creation นะครับ ก็จะใช้วิธีการแบบเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ก็มาดูการวิธีการผสม การผสมผสมยังไง ผสม เป็นการผสมแบบคนธรรมดาหรือใส่น้ำแข็งแล้วเขย่าที่เรียกว่า shake หรือใส่เครื่องปั่นหรือใช้วิธีการต้มผ่านความร้อนไปด้วยกัน เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าวัตถุดิบบางตัวมันไปด้วยกันมันได้แต่ต้องมีมีซีรีส์ในการต้มต่อต่อเนื่องกัน อย่างเช่นเก๊กฮวย เก๊กฮวยจะต้มเลยไม่ได้ ต้องต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนแล้วถึงใส่เก๊กฮวย แล้วทิ้งไว้ไม่เกินห้านาทีต้องปิดไฟแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวเก๊กฮวยก็จะเกิดอาการขมฝาดขึ้น โดยเฉพาะพุทราจีนเขาจะใส่ตอนท้ายของน้ำเก๊กฮวย เพื่อให้น้ำเก๊กฮวยมีสีเหลืองอร่ามมากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคหลายๆอย่างที่เราต้องมาเรียนรู้กันในวันนั้น ในวันที่ฝึกปฏิบัติเดี๋ยวผู้บรรยายจะสอนการต้มน้ำแต่ละอย่างแต่ละอย่างแล้วข้อควรระวังเพื่อให้ได้รสชาติของเครื่องดื่มออกมาให้มากที่สุดนะครับฉะนั้นวิธีการผสมเราก็ต้องมีไอเดียก่อนว่าเราอยากจะผสมแบบไหนเลือกยังไงนะครับ ส่วนความเข้ากันเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าการการผสมสีการเลือกดูว่าผลไม้แบบนี้กับแบบนี้สีคล้ายๆกันหรือไม่ ถ้าสีตัดกันมากเกินไปจนออกมาเป็นสีขุ่นจนออกมาเป็นสีแบบไม่น่าดื่มอย่างเงี้ยก็ควรตัดทิ้งทันทีเลยเราไม่ควรเอาไว้นะครับ ก็ควรจะหาความน่าจะเป็นความเข้ากันได้อย่างเช่นน้ำกีวีก็น่าจะเข้ากับน้ำฝรั่งน้ำสตรอเบอรี่ก็ควรจะเข้ากับน้ำอะไรที่มันเป็นตระกูลสีแดงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรเป็นน้ำน้ำสีม่วง น้ำองุ่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้เลยว่าไม่มีสีผลไม้อันไหนไปกลบมันได้ นอกจากตัวมันเองที่เป็นสีแดง สีม่วงหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องพยายามใช้ส่วนผสมอื่นวัตถุดิบตัวอื่นที่ไม่มีสีเหมือนกับมัน เพื่อที่ไม่ไปขัดกับตัวมัน เห็นไหมครับว่าความเข้ากันเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นการวิเคราะห์เป็นการค่อยๆสอดแทรกความรู้ ความเทคนิควิธีการเลือก แม้แต่การเลือกใช้ใบสะระแหน่ใบเปปเปอร์มินต์เพื่อมาเพิ่มความเย็นให้กับเครื่องดื่มก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเราใช้มากเกินกลิ่นของสะระแหน่อาจจะออกมากเกินไปทำให้เราเราไม่คุ้นเคย เราจะมองไปทางอาหารที่เป็นลาบเป็นก้อยซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเราใช้ ใช้ใบสมุนไพรใช้ผลไม้แบบไหนบ้างนะครับ ส่วนใน part นี้นะครับในใบสุดท้ายน่าจะเป็นการปฏิบัติออกแบบเมนูเครื่องดื่มที่ให้ไว้เนี่ยก็คือเป็นรูปคร่าวๆเฉยๆว่าเวลาสกัดเย็นออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะออกเป็นเมนูอะไรบ้าง อันนี้เป็นของเมนูสกัดเย็นนะครับ แต่ถ้าเราบทที่เจ็ดเนี่ยเราจะพูดถึงภาพรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าเป็นสกัดเย็นจะเป็นสมุนไพรจะเป็นอะไรก็ตาม เราจะเอามาฝึกปฏิบัติกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเราให้การบ้านแล้วเนาะก็ให้ไปสองสัปดาห์ในการคิดสูตร Signature Drink กับสูตร Drink Creation นะครับ แล้วเดี๋ยววันที่เราเรามาเจอกันนะครับ เราก็จะมามาส่งสูตรกันส่งการบ้านกันให้ให้อาจารย์ให้ผู้บรรยายได้ตรวจสอบดูว่าความรู้ที่ได้มาทั้งหมดในเจ็ดบทเนี่ยนะครับ สามารถคิดออกมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแบบไหนได้บ้างที่อยากได้นะครับ อยากทั้งทั้งแบบที่ อิสระเลยจะใส่น้ำเชื่อมก็ได้ หรือจะใส่สารให้ความหวานก็ได้ หรือใส่น้ำตาลที่ได้จากผลไม้ก็ได้บทที่เจ็ดจะเป็นบทที่อิสระเลย เราจะมาทำกันแล้วเราให้คะแนนกันในวันนั้นด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีสอบตอนท้ายบทท้ายท้ายบทหลักสูตรระยะสั้นนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับเจ็ดบทที่เจอกันทั้งหมดนี้ บางบทก็เยอะบางบทก็น้อยนะครับ เพราะบางบทจะเน้นฝึกปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลาในการฝึกกันนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดอย่างเดียวก็คงจะไม่เห็นภาพ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทำการบ้านส่งอาจารย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราฝึกปฏิบัติกัน เราได้เมนูมาเพิ่มอีกไหม เราได้ไอเดียอะไรเพิ่ม เราได้ความรู้เรื่องของ ยาหวานได้มากน้อยแค่ไหนยังไง ก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ